ครับ สวัสดีครับ วันนี้ผมณัฐพลฝ่ายขายนะครับวันนี้ผมพามาชมรถตัว Mazda 2 รุ่นพิเศษ 1.3 Carbon Edition นะครับ คันนี้ราคาอยู่ที่ 669,000 บาทนะครับ ใครสนใจนะครับเดี๋ยวได้รถตัวนี้นะครับ ฟรี Maintenance 5 ปีนะครับ Mazda Care นะครับ รวมถึงตัวค่าแรงนะครับ ดอกเบี้ยพิเศษ 2.09%นะครับ ใครสนใจอยากได้รถรุ่นนี้นะครับ ดูคลิปนี้ให้จบว่ารุ่น Carbon Edition แตกต่างจากรุ่นปกติยังไง เราไปชมรายละเอียดตัวรถกันเลยนะครับ ครับ สวัสดีครับ วันนี้ผมพามาชมรถ Mazda 2 นะครับ รุ่น 1.3 นะครับ ตัวนี้จะเป็นตัว Carbon Edition นะครับ ตัวใหม่นะครับ ตัวนี้ราคาอยู่ที่ 669,000 บาทนะครับ คันนี้จะแพงกว่ารุ่นปกติ 10,000 บาทนะครับ คันนี้สิ่งที่เพิ่มขึ้นมานะครับ จะเป็นตัวล้ออลลอยนะครับ ขนาด 15 นิ้วนะครับ สีดำนะครับ รวมถึงตัวกระจกข้างสีดำนะครับ แล้วก็เบาะหนังสีแดงนะครับอันนี้จะเป็นรุ่น S Leather นะครับ เป็นรุ่น Carbon Edition นะครับนำรุ่น S Leather เข้ามาทำนะครับ ด้านหน้าจะเป็นไฟหน้าแบบ Projector Lens นะครับ LED นะครับ ปรับสูงต่ำให้อัตโนมัติ รวมถึงตัว อันนี้เป็นรุ่น 4 ประตูสีเทานมนะครับนี่ครับกระจังหน้าแบบใหม่นะครับ เป็นแบบว่าพีระมิดนะครับ ด้านหน้า ตัวนี้นะครับความพิเศษนะครับ นอกจากจะเป็นล้ออลลอยสีดำกระจกข้างสีดำแล้วนะครับ ได้เบาะหนังสีแดงค่อนข้างสวยงามนะครับ ตัวนี้ ผมพามาชมรอบๆรถนะครับกระจกข้างคือเป็นสีดำนะครับล้อลอยนะครับ สีดำดำเงานะค่อนข้างสวยนะครับนะครับซูมให้ดูใกล้ๆสำหรับเบาะหนังนะครับ เบาะหนังจะเป็นสีแดงนะครับ Deep Red นะครับ รวมถึงตัว อันนี้จะเป็นตัวผ้านะครับอันนี้จะลดความร้อนได้ค่อนข้างดีนะครับสำหรับเบาะหนังสีนี้นะครับดูครับนี่จะเป็นกระจกไฟฟ้านะครับออโต้คนขับนะครับ เบาะนะครับเป็นเบาะไฟฟ้านะครับ รวมถึงได้ตัว Memory ให้นะครับ2ตำแหน่งนะครับสำหรับตัวเบาะไฟฟ้าตัวนี้นะครับ ผมพามาดูด้านท้ายต่อไปนะครับพวงมาลัยนะครับ อันนี้จะเป็นแบบหุ้มหนังนะครับ รวมถึงตัวระบบควบคุมความเร็วให้อัตโนมัตินะครับ มีตัว Paddle Shift ไฟหน้าจะเป็นแบบออโต้นะครับ ที่ปัดน้ำฝนก็เป็นแบบออโต้แล้วนะครับ นี่เป็นปุ่มสตาร์ทนะครับ กุญแจนะครับ กุญแจนี้จะเป็นแบบ keyless นะครับ แจมาดูกุญแจเป็น keyless นะครับ เปิดปิดรถนะครับ ตัวด้านนอกนะครับ กดปุ่มสีดำนะครับ โดยไม่ต้องใช้กุญแจนะครับ ตัวนี้เป็น immobilizer ในตัวด้วยนะครับ สิ่งที่พิเศษนะครับจะเป็นตัว wireless charger นะครับ แบบไร้สายนะวันนี้จะรองรับ Apple CarPlay Android Auto นะครับหน้าจอนะครับ ตัวนี้จะเป็น Apple CarPlay แบบไร้สายนะครับ สามารถดูพวก Google Map นะครับ พวก ปั๊มน้ำมันนะครับ ร้านอาหารที่เราไม่รู้จักหน้าจอตัวนี้จะบอกหมดเลยนะครับ นี่ครับ แดชบอร์ดนี้จะเป็นแบบบุนุ่มทั้งหมดนะครับ จะเป็นเดินด้ายเท้าตะเข็บคู่นะครับแอร์เป็นแบบออโต้นะครับ โหมดสปอร์ตนะครับ ตัวนี้เกียร์นะครับจะเป็นแบบออโต้6 speed นะครับ ผมพาไปดู ตัวด้านหลังนะครับ อันนี้จะเป็นสีเทาโพลีนะครับหรือเป็นสีเทานมเป็นตัวใหม่นะครับ อันนี้เป็นรถลงใหม่นะครับ ยังไม่ได้แกะพลาสติก ผมให้ดูคู่หน้านะครับพลาสติกนะครับเอาหัวออกไปนะครับ ให้ดูว่าสีเบาะหนังนะครับ ของตัว Mazda 2 สวยแค่ไหนนะครับ จะเป็นท้ายนะครับ สำหรับตัวท้ายจะเป็นชุดซ่อมยางอะไหล่แล้วนะครับ การพับเบาะนะครับ ในรุ่นซีดานเนี่ยการพับเบาะเนี่ยเราจะทำการดึงสลักนะครับ ตัวนี้นะครับ ต้องการพับเบาะให้ 40-60 นะครับสำหรับการพับเบาะนะครับ ตัวนี้สามารถพับได้นะครับ ค่อนข้างที่จะสะดวกสบายทีเดียวนะครับ การพับเบาะตัวนี้นะครับ รุ่นซีดานอันนี้ราคาสีนี้ยังไม่เพิ่มค่าสีนะครับสำหรับ ตัวรุ่นซีดานตัวนี้นะครับ แคมเปญพิเศษนะดอกเบี้ยถูกนะครับ 2.09% ครับ รวมถึงตัว ได้ตัว Mazda Care 5 ปีนะครับ ฟรีค่าแรง 5 ปีด้วยนะครับ นี่ครับ เครื่องยนต์จะเป็นเครื่องยนต์ 1.3 ลิตรนะครับ 93 แรงม้านะครับ ตัวนี้ประหยัดน้ำมันอยู่ที่ 23.3 กิโลเมตรต่อลิตรนะครับสำหรับตัวเครื่องยนต์ 1.3 ลิตรตัวนี้นะครับ ใครสนใจอยากได้รถ รุ่นพิเศษ Carbon Edition ตัวนี้นะครับ ทักไลน์ผมได้ 24 ชั่วโมงนะครับ คันนี้นะครับ รับรถได้เลยนะครับ ไม่ต้องรอนะครับ ใครสนใจก็ทักไลน์ add ไลน์ผมได้ 24 ชั่วโมงนะครับ แคมเปญพิเศษนะครับ ตัวนี้ยังไงคลิปนี้ฝากไว้เท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ